สวัสดีนักเรียนชั้นป.6 นะคะ วันนี้เราจะอยู่กันในบทที่ 5 แล้วนะคะ Unit 5 นะคะ เรื่อง Out and About นะคะ นะคะ ก่อนอื่นเลยนะคะ คุณครูจะให้นักเรียนจดคำศัพท์นะคะ หยิบสมุดขึ้นมานะคะคำศัพท์ที่ต้องเรียนรู้ในวันนี้มีทั้งหมด 6 คำนะคะ ในบทนี้นะคะ Lesson 1 มี 6 คำนะคะอ้าวเขียนวันที่ก่อนเลยนะคะ วันนี้วันพฤหัสบดีนะคะ Thursday วันที่ 16 ลำดับที่เป็น TH นะคะ เดือนธันวาคม December นะคะ เขียนกลางหน้ากระดาษนะคะว่า Unit 5 Lesson 1 นะคะคำศัพท์คำอ่านและความหมายนะคะ ตีตารางเหมือนเดิมเลยค่ะนะคะ มี 6 คำนะคะ เดี๋ยวคุณครูจะให้นักเรียนนะคะ ได้ลองฟังนะคะ วิธีการออกเสียงที่ถูกต้องนะคะ เดี๋ยวเด็กๆอาจจะกดหยุดกด stop นะคะ แล้วก็จดไปด้วยก็ได้นะคะ หรือว่าจะกดหยุดไว้ก่อน จดให้เสร็จก่อนแล้วค่อยฟังก็ได้นะคะ แต่เดี๋ยวคุณครูจะให้นักเรียนได้ฟังเลยนะคะ อ่ะคำนะคะคำแรกนะคะ Kru Nook จะไปทีละคำเรียงตามคำเลยนะคะ อาจจะเดี๋ยว Kru Nook จะไฮไลท์ไว้ให้ก็ได้ค่ะนะคะ เพื่อความชัดเจนนะคะ อ่ะฟังนะคะ
Internet cafe. Bowling alley. Amusement park. Shopping center. Train station. Pizza place.
นะคะ มี 6 คำเอาอาจจะฟังไม่ทันนะคะ คำแรกคือ Internet Cafe นะคะ Internet Cafe นะคะ แปลว่าร้านอินเทอร์เน็ตนะคะ คำที่ 2 bowling alley นะคะ bowling alley แปลว่าลานโบว์ลิ่งนะคะ คำที่ 3 amusement park amusement park นะคะ แปลว่าสวนสนุกนะคะ คำที่ 4 shopping center shopping center ห้างสรรพสินค้านะคะคำที่ 5 train station train station นะคะ สถานีรถไฟ คำที่ 6 นะคะ pizza place pizza place นะคะ แปลว่าร้านขายพิซซ่านะคะอ้าวลองฟังอีกหนึ่งรอบนะคะ แล้วก็ลองออกเสียงตามดูนะคะ
Internet cafe. Bowling alley. Amusement park. Shopping center. Train station. Pizza place.
นะคะคำศัพท์ทั้ง 6 คำนี้นะคะ จะเป็นเรื่องที่เกี่ยวกับสถานที่ทั้งหมดเลยนะคะ เด็กๆจะสังเกตนะคะคำอาจจะค่อนข้างยาวนะคะ เพราะว่าเป็นในเรื่องของสถานที่นะคะอ่ะอาจจะกดหยุดไว้นะคะ กด stop ไว้จดให้เสร็จนะคะ แล้วเดี๋ยวเราจะไปต่อกันในแบบฝึกหัดนะคะ มาต่อกันเลยนะคะในแบบฝึกหัดหน้าที่ 44 นะคะ เรื่องนี้ Unit 5 นะคะ Out and About นะคะ เกี่ยวกับการออกไปข้างนอกนะคะ เกี่ยวกับสถานที่ต่างๆนะคะ ซึ่งนะคะวันนี้เราจะอยู่กันในข้อ 2 ใหญ่นะคะ ข้อ 2 ใหญ่นะคะ โจทย์เนี่ยนะคะเขาบอกว่า look at the pictures then complete the sentences นะคะ ให้นักเรียน ทำไมคะ look at the picture ให้ดูรูปภาพจากในข้อที่ 1 ใหญ่ค่ะนะคะ แล้วก็ให้เราเนี่ยนำคำศัพท์ที่อยู่ในกรอบนะคะมาเติมให้เป็นประโยคที่สมบูรณ์นะคะ ก่อนอื่นเราต้องมาเรียนรู้คำศัพท์กันก่อนนะคะคำศัพท์คำแรกนะคะ คือคำว่านะคะพิซซ่านะคะพิซซ่าก็คือพิซซ่านะคะ คำที่สอง aquarium aquarium คือ อะไรคะ พิพิธภัณฑ์สัตว์น้ำนะคะ ที่มีตู้กระจกนะคะ ที่มีน้ำนะคะ ต่อมา park park ตัวนี้แปลว่าสวนสาธารณะค่ะ ต่อมานะคะ cinema cinema แปลว่า โรงหนังหรือโรงภาพยนตร์นะคะ อันเดียวกันนะคะ คำสุดท้าย train station เรียนมาแล้วจากเมื่อกี้นี้นะคะ ที่เราจดไป train station train แปลว่ารถไฟนะคะ station แปลว่าสถานี รวมกันเป็นสถานีรถไฟค่ะนะคะรู้คำศัพท์หมดแล้วนะคะ ทีนี้เราจะมาตอบคำถามกันเลยนะคะ เริ่มจากข้อที่ 1 นะคะ เขาบอกว่าค่ะ some children are looking at the fish at the จุดจุดจุด นะคะ some children children ตัวนี้นะคะ แปลว่าเด็กๆค่ะ เด็กหลายคนนะคะ เราจะไม่เติม s นะคะ อันนี้จะเปลี่ยนรูปไปเลยนะคะ เป็นคำนามพหูพจน์นะคะ นี่ children นะคะ เด็กๆบางคนนะคะ are looking looking แปลว่ากำลังมองค่ะ มองไปที่ค่ะ ไปที่อะไรคะ fish แปลว่าปลาค่ะ มองไปที่ปลา ที่อยู่ในไหนคะ ที่อยู่ที่ไหนคะ ปลาเนี่ยต้องอยู่ในไหน อยู่ใน aquarium พิพิธภัณฑ์สัตว์น้ำนะคะ เอาเด็กๆก็ใส่เลยค่ะ นี่นะคะ เป็นข้อที่ 1 นะคะต่อมาเดี๋ยวจะให้ใส่เองนะคะ ต่อมา number two there is a train at the จุดจุดจุด there is a train at a จุดจุดจุด there is นะคะ แปลว่ามีค่ะ มีอะไรคะ a train train คือรถอะไรคะ รถไฟ มีรถไฟอยู่ที่จุดจุดจุด รถไฟมันจะต้องอยู่ที่ไหนคะเด็กๆเอามาใส่เองนะคะ คุณครูไม่บอกนะคะ มีรถไฟอยู่ที่ อะไรคะ จุดจุดจุดใส่เองนะคะ เลือกคำมาใส่ ต่อมา number three ค่ะ A boy is buying a ticket at the จุดจุดจุด A boy is buying at the ticket at a ticket at the จุดจุดจุดนะคะ เด็กผู้ชายนะคะ buying แปลว่า ซื้อค่ะ เติม ing ไปเป็นกำลังซื้อนะคะกำลังซื้อ ticket แปลว่าตั๋วค่ะ เด็กผู้ชายเนี่ยกำลังซื้อตั๋วอยู่ที่จุดจุดจุดซื้อตั๋วอยู่ที่ไหนคะ ที่โรงภาพยนตร์ค่ะ เอามาใส่เองค่ะนะคะ ข้อที่ 3 นะคะ ต่อมา number four ค่ะ Three people are making จุดจุดจุด Three people are making นะคะ three people มีคน 3 คนค่ะ ไปดูรูปภาพสิคะ มีคน 3 คนกำลังจุดจุดจุดค่ะ นี่คน 3 คนคืออยู่นี่ค่ะกำลังทำอะไรคะกำลังทำพิซซ่าค่ะ เพราะฉะนั้นข้อนี้ก็คือนะคะ เอาไปใส่เองนะคะ ต่อมา number five ค่ะ A woman is reading in the จุดจุดจุดมีผู้หญิงค่ะ A woman แปลว่าผู้หญิงนะคะ ผู้หญิงกำลังอ่านหนังสือค่ะ อยู่ในไหนคะ อ่านหนังสืออยู่ในไหนเอ่ย นี่ค่ะ เด็กมีผู้หญิงกำลังอ่านหนังสืออยู่ในสวนสาธารณะคือคำว่า park นั่นเองนะคะอ่ะพอเราใส่ตรงนี้ครบแล้วนะคะ เดี๋ยวคุณครูจะให้ทำข้อ 1 ด้วยนะคะ ข้อ 1 นะคะ โดยการให้เด็กๆเนี่ยนำนะคะ หมายเลขนะคะ ไปใส่นะคะดูสิคะว่า จะนำไปใส่ได้ถูกต้องไหมนะคะ ข้อที่1นะคะเขาบอกว่าเด็กๆกำลังมองไปที่ปลาค่ะ ไปตรงกับในข้ออะไรคะ อยู่นี่ค่ะ C ค่ะ เอามาใส่ข้างหน้าเลยค่ะนะคะอ่ะข้อที่1นะคะ โทษทีค่ะ นี่นะคะ ต่อมาข้อ 2 There is a train at the train station มีรถไฟอยู่ที่สถานีรถไฟฟ้ารถไฟใช่ไหมคะ อยู่ในรูปข้ออะไรคะ รถไฟอยู่ในรูป F ค่ะ เอา F มาใส่นะคะ ต่อมาข้อ 3 ค่ะ A boy is buying a ticket at the มีผู้ชายกำลังยืนซื้อตั๋วอยู่ที่โรงภาพยนตร์ใช่ไหมคะ อยู่รูปไหนเอ่ย อยู่รูป G ค่ะ เอา G มาใส่ค่ะ ต่อมา number four ค่ะ Three people are making มีผู้ชาย 3 คนกำลังทำอะไรคะ 1 2 3 นี่ 3 คนกำลังทำพิซซ่านะคะ ตรงกับรูป A ค่ะ เอา A มาใส่ค่ะ ข้อสุดท้ายค่ะ A woman is reading in the จุดๆมีผู้หญิงกำลังอ่านหนังสืออยู่ในสวนสาธารณะอยู่ในรูปไหนคะ รูป D ค่ะ เอา D มาใส่นะคะ เอาเสร็จแล้วนะคะ ให้เด็กๆเช็คคำตอบให้เรียบร้อยนะคะสำหรับวันนี้ขอ